ตั้งแต่หลี่ถังได้เจอฟู่ฟางซือ เขาก็เลิกฟังคำพูดฉัน เขาอยากเล่นสนุกก็เล่นไป แต่ฉันแค่อยากกันเอาไว้ก่อน ฉันอยากให้ฟู่ฟางซือรู้ว่าทั้งชีวิตนี้เธอจะไม่มีวันได้เป็นครอบครัวเรา และฉันอยากให้เธอเข้าใจว่าถ้าเธอยังอยู่ข้างหลี่ถังต่อไป จะเสียเวลาเปล่า
ค่ะ ฉันขอให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์โทรหานิตยสารเพื่อทำข้อตกลงแล้วค่ะ
ฉันไม่อยากทำข้อตกลงอะไรให้ปิดกิจการไปเลย
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องคุณเฉิงเนี่ย
ไร้ประโยชน์จริงๆ ฉันนึกว่าเธอจะทำให้หลี่ถังเชื่องได้ ฉันถึงมองข้ามลูกสาวของฝูข่ายอินเตอร์เนชั่นแนลและเลือกเฉิงเซียงหนาน <laughs> แต่สุดท้ายเธอก็ไร้ประโยชน์พอกัน ช่างเธอเถอะ ขอแค่เธอไม่ทำครอบครัวฉันอับอายก็พอ ส่วนหลี่ถังจะยอมแต่งงานกับเธอไหม ฉันไม่สนหรอก แต่ดูจากสถานะ เธอก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นลูกสะใภ้ฉันอยู่แล้ว
ค่ะ
หลี่ถังเอ้ย นี่แกลืมพ่อแกไปแล้วหรือยังไง
คุณลุงคะ
ฉันพูดชัดเจนแล้วนะ ถ้าเธออยากไปกับเขาก็ได้ ได้ยินว่ามหาลัยแนะนำให้เธอไปเรียนต่างประเทศและเธอก็ปฏิเสธแต่ถ้าเธอเปลี่ยนใจขึ้นมาฉันจะสนับสนุนเธอเอง
แต่ว่าพ่อของฉันป่วยหนักมาก ฉันทิ้งเขาไปไม่ได้จริงๆ
ถ้าเธอไปอยู่เคียงข้างเขาฉันจะจ้างหมอที่เก่งที่สุดมาดูแลพ่อเธอให้ค่ารักษาพยาบาลฉันก็จะออกให้
ขอโทษนะคะ ฉันทำไม่ได้จริงๆค่ะ
ถ้าเธอไม่ไปหลี่ถังก็จะไม่ยอมไปด้วย
ฉันคุยกับเขาแล้ว อันที่จริงพวกเราอยากเปิดร้านเป็นของตัวเองนะคะ มันคือความฝันที่พวกเรา
พูดอะไรไร้สาระ ฉันผิดเองที่ปล่อยให้พวกเธอคบกัน แต่หลี่ถังก็ยังเด็กอยู่เขาเสียเวลาไปกับเธอบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เธอกำลังขัดขวางอนาคตเขาอยู่นะ
ฉันกับหลี่ถังคบกันจริงจังนะคะ
เรื่องนั้นฉันเชื่อ แต่ชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่ความรัก หลี่ถังเนี่ย ต้องรับช่วงธุรกิจจากฉันนี่คือโชคชะตาของเขาตั้งแต่วินาทีที่เขาเกิดการแต่งงานก็ต้องมีส่วนช่วยการงานในอนาคตเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือการแต่งงานไม่ต้องเกี่ยวกับความรักก็ได้เดี๋ยวโตขึ้นเธอก็เข้าใจ
คุณลุงพูดแบบนั้นได้ยังไงคะ
เธอเป็นเด็กฉลาดนะ ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเธอฉันเลยไม่ได้ห้ามไม่ให้พวกเธอคบกัน ตอนยังเรียนมหาลัยแต่นี่เธอเรียนจบกันแล้วก็ควรจะวางแผนชีวิตใหม่เธอเลือกเอง ว่าจะอยู่ในประเทศต่อแปลว่าเธอยอมแพ้เรื่องหลี่ถังแล้ว เพราะงั้น ฉันเองก็ต้องตัดสินใจเหมือนกัน
คุณลุงคะ คุณลุงคะ หลี่ถังก็มีชีวิตของตัวเองอะถึงคุณลุงจะไม่อยากเห็นเราคบกันคุณลุงก็ตัดสินใจแทนเขาไม่ได้เหรอนะคะคุณลุง เขาแทบไม่เปลี่ยนไปเลย เวลาอาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่พ่อของหลี่ถัง เวลาเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้เลย
อืม ดูจากลายมือแล้วเนี่ยเธอมีดวงเรื่องเนื้อคู่นะ แล้วก็ เร็วๆนี้เนี่ยฉันว่าเธออาจจะได้พบคนที่ใช่ซึ่งน่าจะอยู่
ดูดวงอีกแล้วเหรอ
อืม
มีดวงเรื่องเนื้อคู่อีกแล้วเหรอ ฮะ
ชิ เงียบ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 
นั่งก่อนสิ ผมทำเครื่องดื่มให้คุณโดยเฉพาะเลย ลองชิมดูก่อนนะ
มันพิเศษตรงไหนเหรอ ฉลองเนื่องในโอกาสอะไร
เราควรฉลองกันนะอ๋อผมเกือบลืมไป ตอนที่ผมเข้าไปตรวจร้านผมซื้อนี่มาให้คุณด้วย
ฉันรู้แล้วว่าคุณฉลองทำไม คุณจะฉลองความสำเร็จที่ไล่ฉันไปต่างประเทศได้ละสิ
คุณไม่อยากทำงานกับ NSH เหรอ โอกาสนี้หายากมากเลยนะทำไมยังโกรธผมอยู่อีกแล้ว
เมื่อก่อนมันก็คือเมื่อก่อน เมื่อก่อนฉันห่วงว่าคุณจะมีปัญหากับหลี่ถัง แต่ตอนนี้หลี่ถังรับผิดชอบเองหมดแล้ว ทำไมฉันต้องไปด้วย
เขาอาจจะรับผิดไว้เองแต่พอวันหนึ่งเมื่อข่าวออกมาว่าคุณเลิกกับเขาแล้วผมห่วงว่าคุณจะเดือดร้อนนี่เป็นโอกาสที่ดีเลยนะคุณไม่ต้องแกล้งว่าคบกับหลี่ถังอยู่อีกแล้ว
ไม่สนน่ะฉันไม่อยากได้โอกาสดีๆ ฉันไม่ไป อีกอย่างนะ สมัยนี้เนี่ยรูปทรงดาวมันเชยไปแล้ว
นี่คืออัตราเติบโตรายได้ในปัจจุบัน ดูจากข้อมูลส่วนนี้ แฟรนไชส์ของทงหลิงจิวเวลรี่จะทำกำไรตั้งแต่ในปีแรก และกำไรจะเพิ่มขึ้น 15%ทุกปี ดังนั้นการเข้า